สบายดีทุกคนเจอกันอีกแล้วอเออเซี่ยงวาื้อนีก็คือแก้มบุ๋มจะพาตีน่าและกายเอมาอย่างมาสังหารมาเรนเฮาจิลองมาขอบเบรนอีพอเบงหนอ่บอีพอจะให้บอกพาว่าอันมือมื้อนั่นเนาะเบามือนเฮาเบ้าวาจะ ขอแบดอีพอตัวนึ่งนั่นครับวันจีค่าเดียวค่ะหล,ลังจากที่พี่น้องเ้าได้เบิ่งวิถีชีวิตของน้องๆในการเกลือเป็ดแล้วนะครับมือถัดมาน้องแจ่มบุมก็บอกว่าอยากกินเป็ดให้อยากกินยังพอดีน้องแจ่มบุมบอกเขาตั้งแต่เนิ่นๆเราว่าอยากขอแบดน้ำอีพอขันอีพอบพรให้กับฟ้าเขาแล้วเขาหากินน้ำใหม่<อ>ตัวแบดนี่แจ่มบุมเลี้ยงมาจะโดนเราวหม ด้นเลยได้หลายปีแล้วสมัยอีอีพอแบบเป็นคนมักเลียงแบนอะครับแต่ว่าอีเมย์มักเลียงเป็ดมักเลียงเพชรอีพอมักเลียงบยแบสแสดงว่าเขาขอตัวแบสนี่ต้องขออีพอแม่นะคะก็ได้ขออีพอโอ้รอปเราไปพอป่รอปพี่น้องสามอนพี่น้องครับการทีมาในครั้งนี้เนาะเอาสตจธรรมชีวิตซะอืีแบบธ <laughs> รรมดาบ่าวลายใหญ่ห้างครับเป็นการต้อนรับครับซูเนาะคือจังเข้าไปพุ่นละต้มไก่ต้มกา หาเนื้อหาซึกมาก้อยมะลาบสุกันกินเนาะนอันนี้ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับของคุณพ่อของน้องแก้มบุม๋มหลังจากที่เขามาหอดนโบ,บรัดเนี่ยสีขวาวพ่นได้บ่างนะลองเนาะให้ลูกสาวตัวไปขอจะี่าพ่นมาเพราะว่าพ่อนกับว่าเออถ้าว่าไอเอกกับทีนามาเนาะคือคล,คลิปก่อนเห็นบ่ตัวอนตัวอนแก้มบุ๋มมาที่แล้วนะแล้วคที่ตัวว้าว่าไอเอกกับพี่นามาสีท่าเบ้นว่าท่เป็ดเนาะอันนี้กับโบลีบ้าบลีบ้าแบบบ้เขาเออว่าโบลี อลินเอยอกเนะอย้าให้กินแท้แหละแต่ว่าจะขอก็คืออีพอเดี๋ยวเขาจะไปขอรับกัดน้องทนไปเซลล์ท่อสวัสดีครับลูกสาวตัวอนอีพออ่อนอ่อนอีพอเนี่ยใครก็ได้คขาส่งเาส่งอสอเอเซอพอแต่ไม่เห็งสีเบาน้ำเพลินกัาบอก นี่แหละแก่บงคือทรงข้าต้องอารมณ์ดีไปก่อนมีอย่างสีวากับเราไปเฮ้ยอีน่าบุ๋มตัวเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าอันอันอีพอก็เคยเบิ่งคลิปของตีนากับเบาเองบอกให้เบิ่งบงเบิ่งบงมักบงเมื่อเมื่อนี้เมื่อนี้ก็คือเพิ่นก็มาอยู่ในลายมือแล้วเนาะแล้วก็เลยว่าสีมาคอเบร์เราอีพอ ว่าแหงดูคบ์แมนสีคอเบ่ตัวนึ่งคากินได้บอกบอกว่าใส่กล่องมาได้บอกเต็มใจย่ใจได้นะเต็ใจติตัวนึ่งเพไหนตัวนึ่งตัวนึ่งแพงบ่เตแต่พคายเป็นบอให้ฟีป่ะ การกินแตซื้อ,อ,อ,อค่ตอนทับเนาะตบลงไอพ่อให้เป็นก่อนไ่ให้ตัว,<ด>ตวไหนลองซี่บังดุ๊กต,ตัวมีเสี้ยมีเสี้ยย่ยเสี้ยงเอ้ยเนาะต้องกินมากรูแล<อ>้วเอาขอบคุณนี่พ่อครับเ <laughs> จ้าบ้าสั้นมากกับยุดไท้กับบุคอยนิยมกินปานใดเจ้าบ้าลูกมาเราก็เคยกิ่นยูฮันอยู่อยู่ปากดิงมันมีฮันขายฮัานนางไล่ละแซบคัดเฮ็ดเฮ็ดปิ้งยูนี่เขาเฮ็ดเลือดแป้งวะเคยบอก กันอยจากกับเห็กเห็ดแต่ว่าไอพ่อเคยกินบ่เคยกินไหมปแต่บะหี่บหมี่เนลองบิหมก็ได้ลองเบิ่มก็ได้เกล้ยงบูกับบ่เคยกินไหมลองบิ่งลองเนาะอืมไอี่ม่เมาให้เดี๋ยวอีอีพ่อใช่ค่ะในด้เป็นคนเลี้ยงข้าวข้าอารมณ์ดีพี่นัอง เอโอเคีเนอนี ar, ่นะการการลุกข่ายารับขาทำลุกเ่ยไทยมาได้ใิ่ตัวไหนมองวัวป่ะโอ้มากตัวท้องใหญ่แหมข่ายโอ้หข้าลุกเคยไทยมาตัวจริงสค่าตัวนี้ท้า้าว่าขายเดียประมาณจะพันแม่ตัวนี้ ตัวทรงพันหนอทรงพันป้ายอีแม่อยากอ,นนอยากได้ลูกเคยไทยตัวจริงแล้วมันบอนึองอยากได้อยู่มันบอลน่า <c oughs> เริ่มร้อนหายอีพ่อบมงดูอีพ่ออยากได้บอลลูกเคยคนไทยอีพ่ออยากได้ลูกเคยไทยบ <c oughs> ่ะเพาะอยากได้เด็กเซ็งกันบาดเราจำบ,บุงดูคือบ่ จมีหลายอยู่ดูคนก็ได้ไขยเด้๋ยนะเออโบแมทแกผมไข่อีพ่ออีแมยขายเนะเพราะว่ามันก็หลายโตแล้วก็เลยแบ่งให้พี่น้องตามมาแบ่งเพราะว่าส่วนใหญ่บบ้านนี้ก็มาขอเขาเอิญมาขอแบบขอพันขอเนวขอลูกมันไปเรื่องแม่ขอลูกไปเรื่องไงมาเขาจะจางทดแทนขึ้นให้โอ้ยืมยืมยืม โ okay, okay. อเคโอเคผู้ใดจัดการนี่แก้มบมเฮ็ดเป็นมะโอ้แค่เรา,าในชีแทก,กิจอย่างเดียวน้องสายเป็นผู้จัดการเดี๋ยว<อ>เดี๋ยวจะมีคนจัดการให้เราหน่อยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสะรวบรัดขั้นตอนไในอีหละแบบว่าขั้นตอนในการทำสำรับมันก็อาจจะบัถึงต้องตามระเบียบของอันนี้เดี๋ยวเขาจังรวบรัดขั้นตอนเลย เขาจะมาหาเบิ้งวิธีการละกายตอนแต่งกินเลยเนาะโอเคไมาทุกคนทอดขั้นตอนเติมพลังแล้วรื้อบลัดไปเลยเนาะเจียมว่าเราเราจะบอให้เห็นขั้นตอนที่เพิ่นเสื้อเนาะมันจะผิดกฎของยูทูบเนาะละกายตอนนี้กะเกือบว่าบแถวหมู่บ้านชันชานจะเป็นไอ้ไอ้น้องไอ้น้องเลยมากินซุ้มกันเนาะมันเป็นประเพณีของบ้านขอนแก่นกเราจะมากินซุ้มกันยังซีทุกคนครับผมซึ่งว่าไอ้เอกกับพีนาก็ได้มากินน้ำกันคือที่ทำรู้สึก ความรู้สึกเป็นใดทีว่ากินน้ากันหลายคนสิกระเซบเป็นกระซบเป็นาดเ้แบเอออันนี้เป็นว่ามีเห็ดดิบพร้อมเี่ยเมนดิพ้จะเป็นลาบดิบผมกินบบเคยกินบบเคยกินกับซลองลองบึงบับดิบจะซีนสุปซีนสุกแต่ว่ามีมีอะนลองคนละคำบมีแต่เครื่องในลองบอลองบังลองบังลองบังด้ทุกคนอันนี้ดิบอ่ดิบ ม่นนีแน่มากินลาบดีไปุกคนไปก้หรสี่มมาเนอะเอนี่ลเคครับลาบสุกอ๋ออยากชิมราบิมสินังไไอ่อ้ลองสิมไหมชิมจังไงไิมย้งิมโอเคไอ้ลองสิมปะไอ้ชิมมึงละ แม่ทุกคนเดี๋ยวเขาจะให้สาวคอนเก่นกินลาบดิบให้เบิร์เดอร์ลองเบิร์เดอร์กำลังกินเซบปะเซบเออเซบเนาะอันนี้เสียก็เสื้ออลีเสื้ออลีอายุอายุสิบห้าป้าดูกดอายุสิบห้าปีเป็นอะไรเองปะอายุเนี่ยสาวสองปีอสองปีเสียงเสือซีเสือซีอันนี้เป็นสาวประจำบ้านคอนแก่นเดีย อันนี้เกมตัวที่ไปใส่นี่นะไปเรีนไปเรียนบ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมื่งต่อไปเดี๋ยวแกมบูจะพาไปเรียนนะเพราะอมามาปันแกมบูก็ต้องพาไปเรีนแดนนิดนึงเนาะนันงนี่ห้ามแบบนั่งจิ้มข้าวนี่มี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 ไอ้ตองบพพาไอ้ต้องบพาเออพาไปอ้ตีไตีตำจอดน้ำผู้สาวไอ้ตีไอ้ แล้วมานั่งหางไก่เอาที่บ้านเนาะมุสมอันมสมกับเอิร์นสาวมาอุมอนั่งใกล้บริษัเอิรนเอิร์นสาวคอนเกนมากินละกินน้อยเดียวสำเนาะนั่งใกล้บริษัเ้อถามระบบแจระบบม่ชอจระบบ บรรยากาศเ้าเอามาได้ถ่ายคลิปกินเราให้เลยเะให้แล้ิน้เดี๋เราะขะไปิณี่หรอเดี๋ยจะใอเอให่อบี่พรทีว่าหาแบรให้กินเดี๋ยวจะให้แล้วคลิปนี้เดี๋ยวเราจะขอจบไปเพียงนี้เนาะเราจะให้ไอเอกปิดคลิปให้เน่กะขอบคุณอี่พรนะครับที่สละทั้งเวลาสละทั้งโอกาสน,นะครับตอนรับะะสาระทั้งอาหาร <c oughs> ให้พวกเราได้กินในมื้อนี้นะครับกะขอบคุณในหลายรับที่ ตอนรับเป็นยางดีเลยอบอุ่นนะครับอันนี้คือเป็นมือที่สองที่เข้าเดินทางมาถึงเดี๋ยวเราดันมือต่อไปเขาสิมีมิที่ดำอย่างระยะางเนาะพี่ต้นเห็นใส่เสียงตัวเก้านี่ยมันเป็นอย่างนี้มันมันมันเอามาสองตัวไอ้บแม่ไอ้ตังมักเสื้อสีดำเสื้อสีดำไงครับสลับกับเสื้ใส่เดงก็เอกก็เอกเลย อตีน่าฝากคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดร์ตตามสาวบุ๋มเด้อเจ้าบุ๋มสาวเหอ่าแล้วอติน่านำพ่อเหมือนะฝากติดตามพวกเราทั้งสามคนเด้อทุกคนเพราะว่าเรายังจะเห็ดคลิปหลาอีกเนาะในการสำหรับคลิปนี้กับขอลาไปก่อนเด้อคุณบ๊ายบาย